ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ครับพี่น้อง กับผมบ่าวสัน Luk Esan 1,000,000% มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกต้นออมเงินครับ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า เงินไหลนอง ทองไหลมา เพิ่นว่า เป็นแนวใด ติดตามเบิ่งกันเด้อครับเด้อ
ครับ ดินปลูกก็พร้อม ดินที่นำมาปลูกก็จะมีใบก้ามปู ดินปลูกที่ซื้อจากร้าน ดินธรรมดา ดินบ้านๆ เรานี่แหละครับ สามส่วนเอามาผสมกัน ก็กดลงไปนิดหน่อย เต็มแฮงแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ตักใส่ให้เต็ม แล้ว หนึ่งต้นผ่านไป เคลียร์ออกนอกพื้นที่ เอาต้นที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ ครับ ต้นที่สมบูรณ์ ผมสิพยายามให้มันอยู่กลางกระถางเลยครับ ให้เขาอยู่กลางกระถางครับผม กลางกระถาง เสียงเพลงก็รบกวนขนาดพี่น้อง เขาเจ้าลองเครื่องเสียง เฒ่าแก่เครื่องเสียงตัว เขาเจ้าลองเครื่องเสียง อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ อย่าว่ารำคาญกันเนาะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่แหละครับผม ออมเงินออมทองครับผม หรือเงินไหลนองทองไหลมา ไหลมากองอยู่บ้านบ่าวสันเยอะๆ บ้านพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีเงินไหลนองทองไหลมานะครับ เต็มบ้านเต็มเมืองพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ออมเงินออมทองก็ได้ บ่ต้องออมหัวมันละ ไหลมาทีละฟูๆๆ ทีละรถ 10 ล้อเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปครับ ต้นไม้ของสวยๆ งามๆ นะครับ เบิ่งแล้วจะโล่งใจ ใครก็สิไปเบิ่งแนวมันบ่ลื่นหูลื่นตาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิมันหยังก็คิดเอาเองก็แล้วกันครับ บ่มื่นหูมื่นตาไปฟังเบิ่งเนี่ย นำพงพาละ กราบลาไปพร้อมกับออมเงินออมทองครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม